สวัสดีครับนี่คือรายการ OPZ TV นะผมนายบุมกับเกมกันดั้มออนไลน์เย้
เฮ้ยเลือกตัวเลือกตัว
เลือกตัวก่อน เนี่ยพบกับคุณก้องท็อดดี้แล้วก็แก๊ปนะ
เกิดไหนดีวะ
ตรงนี้แล้วกันที่มีบาซูก้า
เกิดล่างเกิดล่าง
เกิดล่างใช่ปะ
เออเกิดล่างเกิดล่าง
ล่างในฐานเหรอฐานแดงเหรอ
เออใช่ใช่ฐานแดง
อู้
กดละมันให้รอเหรอวะ
อีก3 วิ
รอ2 วิ 1 วิ 0
ไปเลย
ลุย take off
เย็ด
出撃準備完了
ตื่นเต้วตื่นเต้วไปเลยแซก
ตัดดี้ ยกให้
เอสจี คิบัตไปแล้ว
เออล่วงเอาบูทหมดเออ
โอ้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 
โอ้
เฮ้ยเราเห็นได้แล้วเห็นหมายเลขไหมเขียวๆอ่ะ
โอ้เราตามหาพวกเรากันโอ้เจอพี่แก๊ปแล้ว
เฮ้ยบุ้มไปไหน
ตามยุ่นไป
บุ้มมาซ้ายดิบุ้ม
บุ้มอยู่โน่น
เห็นเลขว่าเขียวๆอ่ะนั่นแหละปาร์ตี้กัน
ไม่ฉันบูทบด
ตามกล้องไปเลย อ้าวแล้วบุ้มไปไหนแล้ว
บุ้มอยู่ล่าง
บุ้มอยู่ล่าง
ลงด้วย
ไปแล้วบุ้ม
いいでしょう。
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไปเดี๋ยวขึ้นลิฟต์ไป
大いに越したことはありません。
このまま続ける。弾倉が空になる。
いくらでも来なさい。
ไปเรารีบเข้ากระชับพื้นที่แล้ว
全軍撤退とか言った方がいいんじゃないかな。
กูอยู่จุด5แล้วนะใครว่าบูมเอา
หันไปดูเลข4
เดี๋ยวอยู่7อยู่เฮ้ย รอด้วย
มึงดูแผนที่ดิกูมา5มาแล้ว
เวน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวตามไปสนับสนุนไปเลย
มันจะบุกด้านล่างเอง
โอ้โห
เราตามกันมาแล้ว
ลูกนี้กูเล่นไอ้นี่นี่หว่าตัวทิ้งบอม
โอ้ยใครยิงอะไรขึ้นไปวะ
เฮ้ยมีคนลงมาแล้ว
ระวังระวัง เอายิงเพื่อนตัวเองอีกกู
เออคนชั้นพังเรากำลังเสริม กองกำลังดวลกับจิม
ありがとうございます。
เฮียสุดยุ่นแม่งสเต็ปสัตว์อะ
指揮官からの指示です。指揮官からの指示です。
ไปเร็วไปเร็ว
เล่นตัวทิ้งบอมเนี่ย เออครับดีบุญ
จะพังแล้ว
ถอยแน่มันเล่นงานฉัน
โอ้ โหใครยิงมาจากไหนวะเนี่ย
ไม่นะไม่
ทิ้งบอม
จะบอกว่าเป็นสงครามระดับโลก
บูมลองเลือกตัวเนี่ยตัวสุดท้ายอ่ะตัวทิ้งบอมดู มันจะยิงขึ้นฟ้าแม่งยิงได้ไกลมาก ตัวรถถังอ่ะ
ใครยิงใส่ใครยิงแม่งใครยิงใส่ตัวเองวะเนี่ย ยิงใส่เพื่อนตัวเองก็มี
โอ้ยิงโคตรไกลเลยว่ะ
どうにか倒せてる。
พับไป
ありがとうございます。
ซ่อมหุ่นได้เปล่าวะเนี่ยอ๋อ reload ได้หน่อยเลือด
เฮ้ย
慎重に動け。
เย็นมา
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
เย็นนี่ชื่อหุ่นนะ
よし、撃破成功。
ไอ้บูมอยู่ข้างหน้าคุณนี่หว่า
จะพังแล้ว
เออ
ฮีกันเทง
ใครแหลมใครแหลมเจอแล้วเจอแล้ว
出撃する機体を選択してください。出撃する地点を選択してください。出撃する機体を選択。出撃する地点を選択してください。
5เลยกู
こうなったら最後まで戦い抜くのみ。
もう少し頑張る。
โอ้เป็นกลุ่มเลยยิงแม่ง
เวละ
นี่ยิงไปละ
いい感じだ。
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
いい感じ、いい感じ。この調子でいけそう。
各部隊攻撃を。
จัดไป
今が好機です。このまま続ける。弾倉が空になるまで倒し続けてやる。
โอ้ทางนี้ศัตรูเยอะมาก
この程度で被害報告はいらぬぞ。
ตอนนี้โดนยิงตาย
ยิงไปยังตำแหน่งที่ นี่ละกัน ยิงไม่ได้ ระวังระวัง
補給機の破壊に成功しました。いける。
อุ้ยแม่งโอ้โหลงบนหัวเลย
指揮官からの指示です。
まあいい。
ใครวะ
そんなスローテンポじゃ全滅
ไม่แล้วพังแล้ว
X の
ไปกินมาไงเนี่ย
データ以上の動きではありません。
見事なものだな。いい意味で期待を裏切られたよ。
อามูโล
見せてほしいものだな、キコーラの働きを。
มันใกล้ตายแล้วเหรอเดี๋ยวฉัน
นี่
ไปทำเพื่อนฉัน
おかげで何十人となく無駄死にをしていった人がいるんです。
เครื่องยนต์ฉันระเบิด
พุทหมดอุ้ยโอ้ย
เอามูโล
ไป
ここからが伝説の始まりよ。
อามูโล
出撃する機体を選択してください。出撃する地点を選択してください。
อุ้ยหือ อันแทงมันยิงแม่นว่ะ
ปล่อยไปได้หนึ่งตัว
อ๋อนี่มันหุ่นซ่อมนี่มา
อาโมโล อย่า
เฮ้ยแก๊ปเรามีหุ่นซ่อมอยู่ได้หุ่นซ่อมมาแล้ว ใครจะซ่อมที่มัน
เรากำลังแอบ
ไหนนิวไทยไหนนิวไทย
อามูโล
まあこんなもんだろうよ。
หอยแน่เดี๋ยวอามูโล
ありがとうございます。
เฮ้ยอามูโลมันหนี
โอ้ยระวัง
こうなったら最後まで戦い抜くのみ。
นิวทงนิวไทยโผล่อามูโล
เล่นหุ่นดูดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลย
の撃破に成功しました。
โอ้ย
มันง่าย
โดนโดนนิวโดน
見せどころだ。大勝利って感じだな。祝杯をあげよう。
โอ้ยระวังระวังโอ้ยอยู่รวมกันแม่งโดนกันแม่งยิง อ้าวระเบิดเบย
自軍エース機が撃破されました。出撃する機体を選択してください。出撃する地点を選択してください。
ไป
そろそろサインの練習しよっかななんて。
อุ้ยล้มเลยว่ะ
やられてしまいました。
กันดั้ม
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะครึ่งหลอดไม่ โอ้ตัวแตก
เฮียโอ้ ถ้าซื้อเกาไทยกันดั้มมาหานี่
จริงเหรอ
เออมียุ่นแม่งใช้เกาไทยพี่ ยิงบีมรัวๆไอ้ห่า
เฮ้ยเราอยู่แนวหน้ามากเกินไปแล้วป่ะเนี่ย
อ๋อน่ะ
どなたか修理していただけませんでしょうか。
อุ้ยแม่งกันดั้มวิ่งเข้ามาฟันหลัง ไอ้เกาไทย ไอ้กินไม่ไหวสัตว์
このまま歩を進める。
โอ้ไม่ทันได้ยิงใครเลยว่ะ เข้าใจแล้ว
出撃する機体を選択してください。
ว่ามันยากไงนี่เอง
เฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราฆ่าได้วะเนี่ย
出撃する地点を選択してください。
ขึ้นกลางจอบวกหนึ่งปะ
น่าจะ
เฮ้ยมันเริ่มเยอะแล้วนะเว้ยเลขห้าเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ
ฆ่ากันดั้มกัน
いい感じ。この調子でいけそう。
แต่ว่าเห็นยิมแต่นี่อยู่ไหนวะ
いいだろう。目覚めぬ悪夢を見せてやろう。
เดี๋ยวละ
え、何？敵の動きは
良い傾向です。
頭の中に入ってくる。
このまま参りましょう。
敵の動きは頭の中に入ってくる。
อ๋อน่ะ
มีคนแอบยิงเราอยู่หลังอะ
指揮官からの指示です。
มาแล้วคุณบู๊มาแล้วลงเลขอะไรกันอะ เลขห้าโดนยึดว่ะ
敵はご盛況でございますわよ。
โอ้ศัตรูเยอะมาก
เลขห้าอื้อเลย
ห้าเพิ่งโดนยึดด้วย
เรามาลงเลขหกแล้วเว้ยเดี๋ยวอ้อมไปห้าเฮ้ยนั่นมันบูมนี่หว่า
ระวังเยอะๆศัตรูเยอะมาก
โอ้โห
โอเคฆ่าได้
อี
เยสมีคนใช้กู
โอกาสนี้แหละโอกาสนี้แหละ
ถึงฉันจะโอเฮฉันก็จะ
胸が熱くなりますね。
ลุย
โอ้ยฮิตเลย ยิงไม่ได้ แต่สเต็ปดีมากเลย ยิงทำไมเราจิม
นอริส
เอาระเบิดไปกิน
ตอนนี้เปิดแล้วตามเลย
ได้แล้วเว้ย บาสุก้า
อย่าไม่โด
ยังไงล่ะ
見事なものだな。
เฮ้ยสายมือยิง
期待を裏切られたよ。
ยิง
เอาระเบิดไปกิน
続ける必要はありません。
いい感じ。
เรียบร้อยเอาบาสุก้าไปกิน บาสุก้า
ตอนนี้สัญญาณเรดาร์
เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว
サンプルデータは大いに越したことはありません。
Overheat overheat บาสุก้าหมดแล้ว
そろそろサインの練習
ไอ้พัดนี่นายจะฟันเหรอนายจะฟันเหรอ
このまま落ち着いて。
ตัวไหลไม่ดีกว่า
อุ้ยเกือบตายอุ้ย
นี่นะฆ่าหนึ่งตัว
ฆ่าได้ตัวหนึ่งแม่งขำใหญ่เลยสัตว์
โดนเขายิงตาย
หมดกัน
น้อยเลยฉันโดนกิมเหลืองยิงตาย
90แล้ว ต้องออกไปบู
หนีโลดจิวะ
ไม่ บึ้ม
出撃する機体を選択してください。
ได้หนึ่งบูแล้ว
出撃する地点を選択してください。
จุดที่ 7
いい感じ。
ทีมเราโดนยิง
この調子でいけそう。
โดนลอบฆ่าอยู่ เห็นละ
ลอยหลังอยู่ลอยหลังอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้วเข้าไปฆ่า
そろそろ収穫を始めると
เสร็จเลย นายไม่เห็นฉันสินะ
โอ้ยฮีทโอ้ย
เฮ้ยเราเข้าไปซ่อมให้ได้ปะหรือว่าต้องเป็นหุ่นซ่อมเท่านั้นวะ
เราจะไปเสริมฐานมันเลย
ไม่
โอ้ย
โอ้ยได้ตัวนึงว่ะ
มีปืนด้วยเหรอ
เกือบตาย
各部隊攻撃を。今が好機です。
มันบุกเข้ามาในฐานแล้ว
ยิงฐานมันยิงฐานมัน ไม่ว่าเขาจะตายเราก็จะ
こうじゃなきゃね。
ทำภารกิจที่สำเร็จ
指揮官からの指示です。
เออ
命令を解除します。
เราเข้ามาถึงตัวฐานมันเรียบร้อย
วิ่งไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเราไปบุกถึงฐานมาแล้วว่ะ ยิงบุกมาแล้วสีองจงเจริ
ไม่
ญ
ไม่
บิ๊กเซียง
ありませんでしたか？
ตัวแตก
สีอ่องยา
見せてほしいものだな。コーラの
あなたたちが諦めないなら私だって最後まで戦うしかないの。
ไม่นะ
悲しいけど皆様と
เฮ้ยไม่นะหกโดนยึดหกโดนยึด
選択してください。出撃する地点を選択してください。
หกโดนยึด
มากัน8แล้ว
อยู่7เนี่ยกำลังไป
ギリギリだけどこれから限界突破でいけます。
โดนยึดหมดละ
当初の目標以上の戦果です。
โอเค
まだ続きそうです。
สังหารได้เป็นหนึ่งตัว
ใครเห็นเจ้าแล้วเจ้าหันหลังให้ข้ากันหรือ เอาไปกิน
残り50%以下です。
เฮ้ย EZ8 นะหรือเก้าไทยอะเอาไทยอะ
เอาไทย
อย่ายุ่งกับกาวไทยมันยิงบีมรัวสัตว์อะ
ไม่นะวัตถุฟันมันหักหลังฉันอีกแล้วเหรอ
ไหนนี่
ออนสตาร์ทอส
อีกแล้วอ่ะหลุดอีกแล้วไม่จริง
หลุดไปแล้วหนึ่งคนย้ายจุดละรอแป๊บ
あらあら、動きが丸見えですよ。
簡単に落ちすぎだな。
สีแดงคือทีมเราป่ะ
嬉しいな。やっぱりこうじゃなきゃね。
ไปเกิดสี่เลยดีกว่าแม่ง
このまま歩を進める。
いい感じ。この調子でいけそう。
逃げてください。もう手加減する余裕がありません。
指揮官からの指示です。
KC ไม่มีศัตรูอ้อมเกตหน้ามาหนึ่งคน
もう少し頑張れ。みんなのために。作戦時間が残り3分です。
เอา
คุ้มกันอยู่
まずは肩慣らしってとこね。
ここからスタートだぜ。
出だしはまずまずってとこね。
โอ้
エンジンが温まってきたかな。
すでに限界ギリギリだけど、これから限界突破でいきます。
มันมีหุ่น sniper ว่ะ
レーダー機能が停止します。
ของ3,000ใช่ปะ
このままこのままこのまま落ち着いて。
ยิงแล้วกันจะเล่า
指揮官からの指示です。
見事なものだな。
นี
その無謀いい意味で期待を
่
いい感じ。
裏切られたよ。
この調子でいけそう。
いい加減にしろ。何体やられれば気が済むんだ。
รวมกันรวมกัน
หมอนเลย
<laughs> โดน โอเค ไอแอบอยู่ตรงนี้น่ะ
これで終わるには惜しいですね。
เฮ้ยมันบุกมาแล้ว
ミノフスキー粒子量減衰。レーダーが回復しました。最後まで戦うしかないのね。
いいでしょう。
悲しいけど、
飽きるまでお相手しましょう。
皆様とはお別れです。
敵機撃墜。
เฮ้ยกันดั้มด้านหลัง
引き続き任務を遂行します。
ระวังระวังระวังโอ้ย
สไนเปอร์
กล้องระวังกล้อง
少し緊張がほぐれてきたわ。作戦時間が残り1分です。
โอ้ เอื้อ
出撃する機体を選択してください。出撃する地点を選択してください。
เข้าแนวหน้าดีกว่า
自軍本拠点 X の防衛をお願いします。
ยังไงทัดดี้
หืม
ด้านหลังนายอยู่ ไปเถอะ
ปะเราเดินมาด้วยกัน
ระวังให้ดี มีศัตรู
簡単に落ちすぎだな。
ถูกโจมตีถูกโจมตี หลังหลัง
ด้านหลังเหรอ
มาแกงด้านบน คนยิงมาเร็ว
มันทิ้งระเบิดกันรัวๆ
いい意味で
少し
ขึ้นไปข้างบน
想定内の結果です。
รับ
緊張がほぐれてきたわ。
ขึ้นไปด้านบนดีกว่า
ไปไปไป
ลิฟต์ไม่ทำงานดิ
ระวังระวัง
เดินไปอ่ะเข้าซอกนะเออ
見せてほしいものだな。非コーラの働きを。
อ้าว โอ้แพ้แล้ว
เฮ้อชนะแพ้วะ
我が軍の勝利です。
วิน
เฮ้
นี
เย็ด่โอ้โหอยู่ก็ชนะนะ
お疲れ様でした。
โอ้ยก็เป็นครั้งแรกที่เราเล่นกันนะโอ้ขอบคุณทัดดี้มากขอบคุณกล้องที่ชวนมาเล่นนะโอ้โหเกมมันจริงๆฮะก็ต้องขอตัวไปเล่นก่อนนะโอเคเจอกัน
この戦闘の戦績報告です。
ภารกิจหน้าแล้วกันนะ